โอเคถ้า ไม่สบายใจ ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรนะครับ คำถามคือ เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัยครับมากๆเลยเกี่ยวกับ น้องเชอปาง เวลาจะ พิมพ์ชื่อน้องเชอปางเนี่ย หาตัวชอกระเชอไม่เจอครับ อยากรู้ว่า ตัวชอกระเชอมันอยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ด
หนูก็จริงจังแล้วก็ซีเรียสกับเรื่องนี้มากเหมือนกันค่ะพี่ ทุกคนชื่อเชอเนี่ยมันเริ่มด้วยตัวสระเอถูกไหมคะ
ครับ
ซึ่งทุกคนกดสระเอแล้วถูกไหม
สระเอหาได้เลยง่ายๆ
หาง่ายๆชอกระเชอ มันอยู่ตรงสระเอ
เฮ้ย น้องเชิด ไม่ได้โกหกพี่นะ
พี่แค่กดชิปแล้วกดตัวเดิมซ้ำพี่
โอ้ย my god เก็บความโกรธทั้งหมดแล้วปล่อยมันออกมาทีเดียวเอาแบบให้เห็นภาพง่ายๆคิดว่าพี่เป็นแฟนน้องเชอปางสมมุติ้เฉยๆสมมุติ
โอเค โอ สมมุติเลย
Buff Talk.
กราบขอขอบคุณ POCARI SWEAT และขอบคุณสถานที่คอมมูนิสต์และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมอง และมาลองคุยกันครับ สำหรับ EP นี้พบกับ BNK48 สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
ก็ ก่อนที่เราจะเริ่มสัมภาษณ์กันพี่ขออนุญาตดื่ม POCARI SWEAT นิดนึงนะครับเพราะว่า เมื่อคืนพี่ไปปาร์ตี้มานะครับ อันนี้ดื่มแบบธรรมชาติเลยนะครับ
โอ้ธรรมชาติธรรมชาติ
ก็รู้สึกสดชื่นนะดื่มได้ทั้ง หลังปาร์ตี้แล้วก็ตื่นนอนก็ดื่มนะครับ ถ้างั้นผมขอแนะนำนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็น้องๆ กับเครื่องดื่ม POCARI SWEAT นะครับ อันนี้คือบางคนอาจจะเฮ้ยดื่มเฉพาะเวลาเสียเหงื่อหรือเปล่าไม่ใช่นะครับหลังปาร์ตี้ ควรดื่มเลยนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชนิดนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่ม ion drink นะครับ ช่วยดูดซึมแร่ธาตุเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่าน้ำเปล่ามันเลยทำให้ช่วยบรรเทาอาการแฮงค์นะครับ แล้วก็จำเป็นมากเลยสำหรับสายปาร์ตี้นี้ต้องมีติดบ้านไว้เลย เป็นไงครับ พี่พอจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเครื่องดื่มนี้ได้ไหม
พี่ดูเก่งมาก
ไม่ธรรมชาติเลยครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มจากการแนะนำตัว ก่อนแล้วกันครับอยากรู้ว่าแต่ละคน ชื่ออะไรกันบ้างครับแล้วก็ รู้มาว่า BNK เขามีการแนะนำตัวที่แบบไม่เหมือนคนอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
Catfish
Catchphrase อ๋อ งั้น
แบบให้ติดหู
อ๋อคือนอกจากชื่อแล้วมีคำแบบให้สร้อยท้ายให้ติดหู
ใช่
โอเค
ติดไปยาวๆเลย
อ๋อได้เลยโอเคงั้นเริ่มจากใครก่อนนะครับ
พี่เชิญค่ะ
กัปตันเลยอะ
ค่ะเชอปางค่ะ กัปตันวงค่ะ Capture Capture Capture
อืมโอเค
ค่ะฮูปที่แปลว่าห่วงค่ะ
อืม
ก็ตัวกลมๆมีรูตรงกลางไม่ใช่ห่วงยางแต่ว่าเป็นฮูลาฮูปบางทีก็เป็นโดนัทได้ค่ะ
อ๋อคืออันไหนที่เป็นมีลงกลางก็คือเราเลยโอเค
เป็นหมดค่ะ
ต่อเลยครับ
งั้นเป็นหนูก็ได้ค่ะค่ะก็โมเน่นะคะก็ มานี่มานี่โมเน่โมเน่ค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็ชื่อว่าเฟรมนะคะ เวลาถ่ายรูปอย่าลืม โฟกัสที่เฟรมนะคะ
อ๋อโห พอได้ฟังแล้วทำให้แบบเฮ้ย อยากมี อยากมีแบบนี้มั่งแล้วพี่ขอลองทำได้ไหม
ได้เลยค่ะ
โอเค ก็ พี่ชื่อเบียร์นะครับเบียร์เฮียเฮียเองโอ้ น่ารักจังเลยชื่อเบียร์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 ที่เป็นเครื่องดื่มแต่แบบเอ้ยไม่มีแอลกอฮอล์เป็น0%เอ้ยน่ารักนะ
พี่คะพี่คะพี่คะ อันนี้ดูจะเกินไปไกลเหมือนกันนะคะหนูไม่อยากรู้จัก
อ๋อ มันเยอะไปครับ โอเค ต้องไปคิดชื่อใหม่ ทีนี้มาถาม เริ่มที่น้องฮูปก่อนแล้วกันครับ รู้มาว่าน้องฮูปเป็น center ให้เพลง Make Noise ด้วย นี่อยากให้ อธิบายให้พี่ฟังนิดนึงว่า Make Noise เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
คือต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆที่หนูเลือกเพลงนี้มาเพราะว่า หนูเป็นเด็กที่ชอบไปแบบออกแดดค่ะ
อืมกลางแจ้งอืม
ถ้าแบบ ใช่ชอบไปอยู่กลางแจ้งค่ะแล้วแบบว่าคือถ้าวันไหนแดดเยอะๆคือรู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วพอวันที่แดดมันเยอะใช่ไหมคะ เมฆมันจะน้อยอะค่ะพอเมฆมันน้อยเนี่ยผิวมันก็จะดีค่ะผิวมันก็จะแบบแทนๆนิดนึงค่ะ
อืม อืม อืมแล้วถ้าเมฆเยอะ
แต่ถ้า มันจะเปียกไหมคะ
มันจะเปียกโอ้โห
ฝนมันตก
ฝนมันตกเปียกเปียกหมดทั้งตัวเลยค่ะก็เลยชอบเมฆน้อยเนี่ยนะคะดีแล้วค่ะ
โอ้โหก็เมฆน้อยดีกว่า อ๋อพอเมฆเยอะก็แดดก็ไม่มีด้วย
เยอะเลย
ใช่ค่ะเมฆเยอะก็
อ๋อ
ไม่สนุกค่ะ
แล้วไปกลางแจ้งก็เสี่ยงฟ้าผ่าได้อีก
ใช่ค่ะ
โอ้ เมฆเยอะก็ไม่ดี
เมฆน้อยดีแล้วค่ะ
เมฆน้อยดีกว่า แล้วเราชอบเมฆน้อยหรือเมฆเยอะ
ก็ เมกน้อยค่ะเมกน้อย
ชอบเมฆน้อยเหมือนกัน
เมกน้อย
โอ้ไม่มีใครชอบเมฆเยอะเลย ชอบเมฆน้อยหรือเมฆเยอะ
เมฆน้อยก็ดีค่ะ
เมฆน้อย
แต่ช่วงนี้เมฆน้อยแต่ควันเยอะ
อ๋อควันเยอะ
ใช่
PM 2.5
2.5มันมาแรง
มันมาแรง
ใช่
เชอชอบเมฆน้อยหรือเมฆเยอะ
เมคเยอะก็ดีนะ
ชอบเมฆเยอะคนเดียวเลย
อืม
อ๋อแสดงว่าไม่ชอบ
ไม่เข้าพวกเลย
มันร้อน
ใช่มันร้อนนี่
อืม โอ้ ก็ต้องระวังกันด้วยทั้งเมฆน้อยแล้วก็เมฆเยอะ ทีนี้มาถามถึง เรื่องของน้องเฟรมบ้างครับอันนี้ก็รู้ความสามารถพิเศษของน้องเฟรมว่าสามารถทำภาษามือได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะทำภาษามือได้
โอ้โห โอ้แล้วก็คือเรียนมาหรือว่ายังไงศึกษามา
ใช่ค่ะตั้งใจ
ทีนี้ถ้างั้นพี่ขอทดสอบแล้วกันนะครับว่าเอาเป็นพี่เดี๋ยวพี่พูดคำออกไปแล้วก็ให้น้องเฟรมทำภาษามือได้ไหมฮะ
มาเลยค่ะ ได้ค่ะ
โอเค เริ่มจาก เอา น่ารักก่อน
น่ารัก น่ารัก
อ๋อทำอย่างนี้คือน่ารัก
น่ารักใช่แต่ว่าเวลาเราทำหน้าด้วยอะเวลาเราทำท่าใช่ไหมคะเราต้องทำหน้าด้วย
ครับ ทำหน้าให้น่ารัก
ใช
อย่ังไงนะครับ
่ เป็นน่ารักพี่ลองทำดูไหมคะ
น่ารัก
อันนี้หนูว่ายัง
ยังได้อีกนิดนึงค่ะ
ไม่ใช่ยังมีอีกนิดนึง
ยังต้องอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกนิด
เมื่อกี้ยังไม่น่ารัก
ใช่ค่ะ
ยังไม่ค่อยแต่ว่าใกล้เคียง
อ๋อใกล้เคียงนะอีกนิด
ใกล้เคียง
ใช่
นึงไหนๆตรงนี้
เป็นน่ารัก
อ๋อ น่ารัก
perfect
โอเคอีกคำหนึ่งเอาเป็น หล่อ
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 หล่อใช่ไหมคะจะเป็นเอามือทำแบบนี้นะคะแล้วก็วนที่หน้า และชูนิ้วโป้งแต่เราต้องทำหน้าด้วยค่ะเพราะว่าใช่เพราะว่าถ้าเราทำภาษามือแต่ไม่ทำ
อ๋อ ทำท่าให้หล่อ อ๋อเฮ้ยงั้นพี่ไม่ต้องทำเลยนะถ้างั้นอ่ะ
พี่ไม่ต้องทำเลย
เพราะว่าหน้าพี่หล่ออยู่แล้ว
เออ
หรือไม่ต้องทำท่านี้ก็ได้อย่าชี้เอาที่หน้าพี่อย่างนี้ได้ไหม หล่อ
หนูว่ามันได้อีกนิดนึงค่ะ
อีกนิดนึงนะงั้นก็ทำหน้าทำมือไปด้วยดีกว่านะครับ
ใช่ ทำมือไปด้วยค่ะแล้วก็ยกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งแบบ
อ๋อ
หล่อ
หล่อ อ๋อโอเค
เก่งอีกแล้ว
ต้องตบมือด้วยนะครับโอเค
คือหนูมีประโยคนึงอยากจะสอนพี่เบียร์
อ๋อนอกเหนือจากคำที่พี่พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเป็นคำว่าอะไรครับ
เป็นประโยคสามคำเท่านั้นค่ะ
คำว่า
ใช่แต่หนูพี่ชี้ไปที่ตัวเองอย่างนี้นะคะ
อ่า
แต่หนูจะชี้ไปที่พี่ อันนี้คือท่าแรกท่าที่สองจะเป็นท่านี้ค่ะ
ท่าแรก
ทำสองนิ้วขึ้นมา
ต้องนิ้วขึ้นมา
และเอานิ้วโป้งขึ้น
แล้วนิ้วโป้งขึ้น
งงไหม ใช่แบบนี้ค่ะแต่ทำอีกข้างหนึ่งด้วย ใช่เอามาใกล้ๆอกค่ะ สั่น
อ๋อ
สั่นแต่หน้าจะต้องทำหน้า ขอหน้าบู้อันนี้ ใช่ค่ะและอีกท่านี้จะเป็น เปิดมือออกแบบระเบิดออก ใช่ค่ะ
มันคือคำว่าอะไรครับ
คำว่าลุงคนนี้น่ากลัวมาก
โอ
ใช่แต่ว่าต้องทำหน้าไปด้วยลองทำพร้อมกันอีกรอบได้ไหมคะ
้
ใช่
ลุงคนนี้
ลุงคนนี้
น่ากลัว
น่ากลัว มาก
มาก
ใช่
โอ้ก็น่าสะเทือนใจมากๆนะครับ
สะเทือนใจเรื่องอะไรล่ะคะ
สะเทือนใจตรงที่เรียกว่าลุง อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะครับ
อืมได้เลยค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครถาม น้องเชอปางมาก่อนเลยเพราะว่า เป็นคำถามที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับ โอเคถ้า ไม่สบายใจ ไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรนะครับ คำถามคือ เป็นเรื่องที่หลายคนสงสัยครับมากๆเลยเกี่ยวกับ น้องเชอปาง เวลาจะ พิมพ์ชื่อน้องเชอปางเนี่ย หาตัวชอกระเชอไม่เจอครับ อยากรู้ว่า ตัวชอกระเชอมันอยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ด
หนูก็จริงจังแล้วก็ซีเรียสกับเรื่องนี้มากเหมือนกันค่ะพี่ ทุกคนชื่อเชอเนี่ยมันเริ่มด้วยตัวสระเอถูกไหมคะ
ครับ
ซึ่งทุกคนกดสระเอแล้วถูกไหมคะ
สระเอหาได้เลยง่ายๆ
ทางให้ง่ายๆชอกระเชอ มันอยู่ตรงสระเอ
เฮ้ย น้องเชิด ไม่ได้โกหกพี่นะ
พี่แค่กดชิปแล้วกดตัวเดิมซ้ำพี่
โอ้ย my god
แล้วไปกดออ่าง แล้วกดปอปลา รอเรือ สระอาแล้วก็งองู
ก็คือ
ชอกระเชอ
อยู่ตรงสระเอเลย
เอเลย หนูก็ไม่เข้าใจทำไมคนเขาหาแล้วไม่เจอ
โอ้โห เป็นเรื่องที่
สะเทือนใจอยู่เหมือนกัน
โอเคครับ ต่อจากเรื่องที่ ซีเรียสไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่อยากรู้เกี่ยวกับน้องเชอปางคือ
อืม
น้องเชอปางคือ ก็อย่างที่หลายคนรู้ว่าตอนนี้ก็คือจบการศึกษา
ค่ะ
เรียบร้อย นะครับ ทีนี้จบแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าน้องเชอจะ ต่อโทไหม
อืม ก็กะว่าจะโทรต่ออยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่า โทรไปแล้วเขามักจะไม่รับสายค่ะเพราะว่าติดธุระก็เลยไม่ได้โทรต่อสักที
โอ้โห คือโทรไปแล้วแต่เขาไม่รับ
อืม
โทรหรือยิงไปครับโทรหรือ
ยิงไป
ยิงไป2 วิอะไรเงี้ย
ใช่ หนึ่งวีก็ไม่รับแล้ว
1 วิ โห
เราก็วางแล้ว
คือถึงแม้ชื่อจะขึ้นมาเป็นเชอปาง BNK ก็ไม่รับด้วย
อืม
โห
ก็เลยไม่ได้โทรต่อเลยค่ะ
ไม่ได้โทรต่อเลย และอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ ใช้คำว่ายิงแสดงว่าเราก็ค่าโทรเราก็หมด ใช่ไหมครับ
หมดแม็กเลยค่ะ
หมดไม่สามารถโทรได้ได้แค่ยิง
อื
แต่เขาก็ไม่โทรกลับด้วยยิงไปก็ไม่โทรกลับ
ม ก็เลยไม่ได้ต่อโทร
ก็เลยไม่ได้ต่อโทรเลยไม่ได้คุยกันเลยทีนี้ โอ้โห ก็สำหรับใครที่ อยากให้น้องเชอต่อโทรนะครับ ช่วยเติมเงินให้น้องเธอด้วย
ขอบพระคุณค่ะ
สัก50 บาทนะครับจะได้คุยกันได้นะครับ ทีนี้มาถึง เรื่องของน้องโมเน่ครับ น้องโมเน่นี่ รู้ไหมว่าน้องโมเน่ชอบเพลงคุกกี้เสียงไทย มากๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะความจริงก็เข้ามา
อ๋อ
BNK เพราะว่าชอบคุกกี้เสียงไทยค่ะ
เพราะว่าน้องก็คือเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรครับที่เป็นเหตุผลที่ทำให้น้องโมเน่ชอบเพลงคุกกี้เสียงไทย
ความจริงเป็นคนที่ ชอบมากๆแล้วก็ค้นหาความรู้เกี่ยวกับเพลงนี้เยอะด้วยค่ะลองถามได้นะคะ
อืมเพลงและเพลงนี้มันมีที่มาอย่างไงครับ
ค่ะก็ความจริงเพลงนี้มาจากสงขลานะคะ
ฮะ
ใช่ค่ะมาจากสงขลา
เพลงคุกกี้เสียงไทยมาจากเพลงมาจากจังหวัดสงขลา
ใช่ค่ะคุกกี้เสียงไทย ใช่ค่ะจังหวัดสงขลา
ยังไงครับ
เดี๋ยว ลองร้องให้ฟังก็ได้ค่ะ
อ่ะได้ครับ
<coughs> แอบมองเธออยู่จ้ะนะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ค่ะ
แอบมองเธออยู่จะนะ
ใช่ค่ะ
จะนะนี่คือ อยู่ใน
เป็นอำเภอในสงขลา
อยู่อำเภอในจังหวัดสงขลา แอบมองเธออยู่จะนะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่นะจ๊ะเหรอครับ
จะนะค่ะแล้วนี้เรามาจากสงขลาค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าพี่ฟังมันน่าจะเพี้ยนไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอร้องเร็วๆมันอาจจะฟังเป็นนะจ๊ะจ๊ะนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือความจริงคนชอบเข้าใจผิด
อ๋อ
ว่าแบบมาจากกรุงเทพอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าความจริงมาจากสงขลาค่ะ
อ๋อจริงๆต้องร้องแอบมองเธออยู่นะจ๊ะไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แอบมองเธออยู่จ๊ะนะ
เธออยู่จะนะใช่
จะนะใช่ค่ะ
เธอไม่รู้มั้งอ๋อ
Yes.
โหคนเข้าใจผิดกันทั้งประเทศ
โอ้โห วันนี้ก็ได้เป็นเขาเรียกว่าหลายเรื่องเลยนะครับที่เรา ถามไปแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนหรือว่าแฟนคลับของ BNK เข้าใจผิด วันนี้ก็ได้รู้ความจริงกันแล้วครับว่าเพลงคุกกี้เสียงไทยมาจาก
จังหวัดสงขลา
จังหวัดสงขลา
อำเภอจะนะ
อำเภอจะนะ อีกเรื่องหนึ่งที่เอาตามตรงคือ รุ่นอย่างพี่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนิดนึงและอยากให้น้องๆอธิบายครับเกี่ยวกับพวกคำศัพท์ในวงการเนี่ย
ได้เลยค่ะ
มันคืออะไรกันบ้าง อย่าง คำแรกก่อนครับ คำว่าโอตะอันนี้ใครจะบอกได้มั้ง คือ
โอตะภาษาใต้เป็นภาษาใต้ที่มาจากเหมือนภาษากลางคือโอชิ
อ๋อ อ๋อ
โอจิ
โอซิ
อืม
คือโอตะมาจากโอซิ
อืม
ยังไงครับมัน
ก็เหมือนไปซิภาษากลาง
อ่ะฮะไปซิ
เป็นไปตะ
ไปตะ
อืม
อันนี้คือภาษาใต้
จ้ะไปตะ
อ๋อคือตะกับซิ
อืม
เอามาเปลี่ยนกันถ้าเป็นกลางเป็นซิ
จ้ะ จ้ะ
ใต้คือตะ
ไปตะ
อ๋อ
อืม
อย่างมาซิ
มาตะ
อ๋อ กินซิ
กินตะ
อ๋อ
กินเถอะกินเถอะกินตะ
อืม โห หัวเราะสิ
หัวเราะตะ
อืม
ไม่ขำใช่ไหม
อ๋อเพิ่งรู้ว่าโอตะ มาจากโอซิ อีกคำหนึ่งแล้วกัน อยากรู้คำว่า โอชิ อันนี้ใครจะตอบได้ไหม
หนูละกันค่ะ
ครับ
ก็ง่ายๆค่ะก็เหมือนแบบเวลางอนแฟนงอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าง
อืม
สมมติแฟนชื่อโอ
อือฮึ
เวลางอนแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ โอ ชิ
อ๋อ คือ ต้องใส่ acting ไปด้วย
ใช่ค่ะ
เวลาจะพูดคำนี้
ไม่งั้นโอจะไม่รู้ค่ะ
อ๋อคือจะไม่รู้ว่างอนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นโอชิ
อ๋อไหนไหนลองได้ทุกคนเลยไหมครับโอชิเนี่ย
ได้
ได้
ไหนไหนลองมั่วมั่ว
อย่างพี่ชื่อพี่เบียร์ใช่ไหมคะเนี่ยก็เป็นเบียร์ชิ
ใช่ครับ อ๋อ
เนี่ยก็ได้เหมือนกัน
ไหนลองน้องเฟรม
หนูใช่ไหมคะก็เรียกชื่อคนคนนั้นก่อนค่ะแล้วก็
อ่าใช่
โอ ชิ
อ๋อ
ใช่พี่อยากลองไหมคะ
ก็ต้อง ได้
ได้ค่ะแต่ว่า acting หน้า
เดี๋ยวลองแบบ
inner
เดี๋ยว
ต้อง acting
ต้องมา
มองที่กล้อง
หน้า ใช่ค่ะ
ต้องเอาเลยค่ะ
ต้องใส่ acting ด้วยตรงคำว่าชิ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่างอนใช่ค่ะ
อ่า โอ ชิ
ต้องชิ
ต้องเพิ่มความใหญ่ค่ะ
ชิ
ต้องชิชัดๆเลย
ชิ
ใช่
โอเค โอ ชิ
หนูนึกว่าพี่ฮัตชิวอะไรเงี้ย
อ๋อมันพี่โกรธเป็นคนค่อนข้างอารมณ์ร้อนนิดนึงแล้วมันต้องใส่อารมณ์เยอะ แล้วอย่างนี้น้องๆพอจะทำแบบพี่ได้ไหม โอชิเมื่อกี้
จริงๆต้องบอกก่อนว่า พวกหนูเนี่ยทำกันประจำอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
คนที่ทุกคนน่าจะอยากเห็นแล้วแบบเป็นกัปตันเป็นเชียร์ให้นินด้วยค่ะ
อ่า
น่าจะต้องเป็นคนนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคครับได้
ได้เลยค่ะ โอใช่ไหมสมมติแฟนชื่อโอใช่ไหม
อ่าครับ
โอ
หนูว่าพี่เชอลื
โอ้
มันจะต้องแบบ
ลืม body
มกั้นหายใจอะ
ใช่ ใช่
กั้นหายใจด้วย
จะต้องมี
ต้องสะบัดหน้าแรงกว่านี้ด้วย
ฟึดฟัดนิดนึง
ต้องนานขนาดนั้นเลยปะ
ต้อง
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 โด
แบบเหมือนแบบเก็บความโกรธทั้งหมดแล้วปล่อยมันออกมาทีเดียวเอาแบบให้เห็นภาพง่ายๆคิดว่าพี่เป็นแฟนน้องเชอปางสมมุติ้เฉยๆสมมุติ
โอเค โอ สมมุติเลย โอ้
ขอกว่านี้นิดนึง
กัดปากพี่เชอ
เนี่ยปะ
เลียด้วย
ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือรู้เลยว่าต้องไปงอแล้วเพราะว่า รู้เลยว่า งอน
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
งอนหนักมาก
ที่มาของโอชิครับ ทีนี้มีอีกคำหนึ่งครับที่สงสัยคือคำว่าแกรด
อ
อันืนี้ใครพอจะบอกได้ไหม
ม
หนูก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ความจริงคนจะชอบไปตีความคำว่า grab เป็นแบบภาษาอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะคือความจริงคำว่า grab มันง่ายมากก็คือเป็น
ครับ
เสียงของประตูค่ะ
เป็นเสียงของประตูเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวยกตัวอย่าง อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเป็นเสียงเปิด
เปิด
ใช่
ประตู
เวลามีข่าวแบบ สมมตินะคะโมเน่ BNK48 grad ก็คือเปิดประตูค่ะ
อ๋อโมเน่ก็คือแปลว่าโมเน่เปิดประตูอยู่
ใช่
ยังไงนะประตูเปิดเสียงแก๊สยังไงนะ อ๋อเอ้แต่ น้องโมเน่ยังเปิดไม่สุดเลยประตูต้องเปิดให้สุด
ได้ค่ะ แกร
อ๋อ
ด อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คืออันนี้คือจะสื่อว่าน้องโมเน่เปิดประตูอยู่ใช่ไหมโมเน่แกรส
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โห งั้นเดี๋ยวก่อนจะไปคำถามต่อไปรบกวนน้องโมเน่ปิดประตูด้วยครับเมื่อกี้เปิดไว้เดี๋ยวยุงเข้า
อ่า ขอโทษด้วยค่ะ แกร ปัง
โอ้ปิดแรงนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้ศัพท์คำต่อไปครับ เป็นคำว่าเซมบัตสึแต่อันนี้น้องๆไม่ต้องบอกพี่เลยนะครับเพราะว่าพี่ไปศึกษามาเรียบร้อยแล้ว เซมบัตสึก็ง่ายๆนะครับมันคืออนิเมะนะครับเรื่องดาบพิฆาตอสูรเป็นหนึ่งในตัวละครในนั้นนะครับใส่เสื้อคลุมสีเหลืองมีดาบด้วยนะครับ โห
พี่เบียร์คะ อันนั้นหนูว่าน่าจะชื่อว่าเซนนิสึป่ะคะ
เซนนิสึเหรอ อันนี้ไม่ใช่ชุดเซมบัตสึเหรอ
ตัวละครมันชื่อเซนนิสึค่ะ
อ๋
ของเราเซมบัตสึ
อคนละอันกัน
ชักดาบไหมคะ
ชักดาบ
ว้าว
ดาบพี่
กางดาบนิดนึงไหมคะ
โอ้ เต็มเต็ม
ปานอัศนี
ซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยออกมาครับของ BNK คือเพลงที่ชื่อว่าสัญญานะนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นซิงเกิลสุดท้ายของ น้องเชอปางด้วยใช่ไหมฮะอันนี้
แต่ว่ามาจากอะไรนะเป็น
มันมาจากคำว่า สัญญาณค่ะ
สัญญาณ
ใช่ค่ะตอนแรกที่ทางผู้ใหญ่ได้ประชุมกันเป็นคำว่าสัญญาณค่ะ
ครับ อ๋อคือไม่ใช่สัญญาณนะแต่เป็นสัญญาณ
แต่ ใช่ค่ะ แต่บางทีฝนช่วงนี้ฝนตกหนักอะค่ะ
ครับ
แล้วพอมันเป็นสัญญาณใช่ไหมกลัวเพลงมันจะไม่โฟลว์มันจะเป็น
อาจจะไม่
ขอฝากได้
อ๋อ
กระตุกกระตุก
ใช่กระตุกกระตุก
มันจะกระตุกกระตุกคือ
สัญญาณไม่ค่อยจะดี
มาไออย่างงี้กลัวเขาฟังเพลงแล้วมันแบบ
อ๋อ
ทำไมมันขัดหูใช่
สะดุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สะดุดค่ะ
แบบบีบีบีอีอันเนี้ย
อ๋อ อ๋อมันแบบว่ามีการขาดตอนของเนื้อเพลงอะไรอย่างนี้
อีอี ใช่ค่ะ
ก็เลยมาชื่อเพลงสัญญานะ
ก็เลยเปลี่ยน
สัญญาณนะ
อ๋อเพราะกลัวสัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดี
ใช่
โอเคอ๋อก็คือกลายเป็นเพลงสัญญานะ
ค่ะ
โอ้โห แล้วใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานค่ะ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อันแน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
ทำอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
ไปเลยค่ะเชิญ
ไม่ช่วยกันห้ามหน่อยละมีมาทั้ง4คน เพลงหนึ่งของ BNK เลยที่โอ้โหน่าจะเป็นยอดวิวสูงสุดเลยครับ ชื่อเพลงว่าโดดีดง
200 ล้านวิวนะคะ
โอ้โหนะครับ200 ล้านวิวครับ ก็จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับแล้วก็อย่างที่ พี่ก็ไปศึกษาข้อมูลมาครับเพลงนี้โดดีดง ก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ ค่อนข้างเพราะมากๆเลยนะครับ โอ้
ขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับคนร้องกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับโดดีดงดีโดดีดงเนี่ย ขึ้นบ่ตรง
อันนั้นโดดีดงของพี่สิงโตนำโชคค่ะ
เอามันไม่ใช่อันเดียวกันนะ
คนละอัน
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 ของเราโดดิดง
โดดีดงเฮ้โดดีดงเฮ้
ดิดงเฮ้
อ๋ออันนี้ว่า
โดดีดงโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดดีดงเอ๊ะ
โอ้โหอันนี้พี่ฟังทุกวันเลยเพลงนี้นะครับ เพราะมากๆนะครับ โดดีดงเอ๊ะ
เอ๊ะ
ขึ้นบ่ตรงเอ๊ะใช่ไหม
ใช่
เอา ไม่ใช่
เหมือนจะผสมกันนะพี่
อยากให้น้องๆฝากผลงานนิดนึงว่ามีอะไรให้เราติดตามกันบ้างครับ
ได้เลยค่ะก็ฝากเพลงสัญญานะค่ะซิงเกิลล่าสุดซิงเกิล14 ของ BNK48 แล้วนะคะ
อื มครับ
ก็อยู่มาเกินรอบหนึ่งแล้ว
อืม
14 แล้วนะคะ
แล้วก็จะอยู่ตลอดไป
หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะก็เป็นเจนใหม่ๆเข้ามานะคะ
ครับ
เชอก็ส่งท้ายเพลงนี้
ซึ่งก็จริงๆมีน้องๆเยอะกว่านี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หลายคนเลยนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่พอดีโซฟาเรามีแค่นี้ก็เลยต้อง
นั่นสิคะ
เชิญมาแค่นี้ก่อนก็ฝากช่องทางการติดตาม
ก็โซเชียลมีเดียทางไหนบ้างคะ
ก็ทาง Facebook ค่ะ แล้วก็ Instagram ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีทางแอปพลิเคชันของพวกเราด้วยค่ะ
อ๋อสามารถโหลดได้เลย
YouTube
ครับ
TikTok ค่ะ
ทีนี้ก่อนจากกันไปครับ อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าซิงเกิลใหม่คือเพลงสัญญานะนะฮะ
ค่ะ
มันมีท่าเต้นไหมครับเนี่ยเพลงนี้
มี
มี
เราเอา
คือมีท่าทุกเพลงอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
BNK อ๋อ
อันนี้เราชวนทุกคนเต้นด้วยใน TikTok ไปเต้นกันได้นะคะ Challenge ค่ะ
อ๋อ ได้ทีนี้ ให้น้องๆแบบว่าสอนพี่เต้นนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เป็นสัญลักษณ์มือเนอะ
เดี๋ยวน้องลองสักรอบหนึ่งก่อน
ใช่ค่ะ
B N
BNK48
K 48
อ๋อ
อันนี้เราจะต้องแบบสะบัดนิดนึงค่ะ
อ๋อไหนไอ้ B อย่างเงี้ยครับ B
B
B
เยี่ยมค่ะเยี่ยมแล้วก็
B
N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 
ข้างขวาคว่ำค่ะ
อ๋อผิดข้าง
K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 
48
48
48
หมายความว่าตีต้อง
40 ค่ะ
ตีต้องดิดออก
ติ
40
48
ต้องตีนะคะ
48
48
มันจะเป็นติไม่ได้ค่ะ
เป็น ติ
แล้วก็เป็นแค่
ตี
ติเป็นอย่างนี้
2นิ้วอ่ะ คือตรงกลางเป็นเลข8 2นิ้วพี่
อ๋อ
ต้องอันนี้สอง
ตอนนี้พี่เป็นอะไรนะเอกด้วย
อย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
48
ใช่ค่ะ
ผสมกันค่ะ
อ๋อ
B
B
B
N
N
N
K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  48
O
48
48
ต้องแบบ slow แล้วก็ quick ด้วยค่ะแบบ
ยังไงครับสโลว์
48
48
อ๋อ B N K 48
โอ้หนูนึกว่าวันนี้หนูจะไม่ได้กลับบ้านแล้วนะเนี่ย
โอ้โหก็เป็นท่าที่ไม่ยากเกินไปเราสามารถทำได้นะครับ ค่อนข้างเหนื่อยนะครับก็แต่ก็อันนี้เอาไปใช้เวลาไปเต้นเพลงสัญญานะ
พี่ไป ใช่ค่ะใน YouTube Challenge TikTok
TikTok ก็ได้
ทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งฟังได้หมดไปเล่นตามได้
YouTube ทุกช่องทาง เดี๋ยวพี่จะลองไป challenge
นะ
ใน TikTok ดู
แต่ถ้าแค่นี้พี่เหนื่อยหนูก็ว่า
ไม่เป็นไรต้องซ้อมเพราะพี่เพิ่งครั้งแรกอะไรอย่างนี้
ซ้อมนิดนึงเนาะ โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ก็ ขอบคุณ BNK48 นะครับที่มารายการเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจบไปด้วยท่า BNK48 ของผมนะครับ
ค่ะผม
BNK48.
ดีนะ ดีนะดีดนิ้วออกมาทันนะแบบ
POCARI SWEAT ไอเทมนี้สายปาร์ตี้ควรมีติดไว้เลยครับ ที่ประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย และสามารถชดเชยสิ่งที่ร่างกายสูญเสียไปด้วย หลังจากการแฮงค์ได้อย่างรวดเร็วมากๆ แถมยังคงอยู่ในร่างกายของเราได้นาน ให้ความชุ่มชื่นไปได้ยาวๆเลยครับ ดื่มแบบธรรมชาติ